ครับสวัสดีครับชาว YouTube ทั่วประเทศทั่วโลกเอามื้อนี้โอ้ขายใหญ่เส้นได้หยุดอยู่ครับ ขายใหญ่เพิ่นเส้นได้หยุดอยู่มื้อนี้หยุดวันสุดท้ายวันที่12 เมษายน 68นี่กำลังสิ ทำงานใกล้สิหยุดแล้วพุ่นน่ะ มื้อสุดท้ายของผมก็สิมื้อสุดท้ายคือกันพุ่นน่ะโอ้ย เป็นได ใส่ดินดำโอ้สงสัยหม้องนี้เป็นขั้นทางครับ ขั้นทางท่านผู้ชมเอ้ยเอา บ่ค่าสงกรานต์นี่คือสิได้เบิกเงินอยู่ ค่าสงกรานต์เลย อัปคัดเลยพุ่นน่ะโอ้ย เอา ปะโถปะโถปะโถ เจ้า โอ้ซุปเปอร์โกตักบ่นั่น เห็นยังวะ เอาตักคือกันอยู่เว้ยจวดจาดจวดจาด เริ่ม ปวน ลอกออกอย่างดี โอ้ จวดจาดจวดจาดทางแลนไงตัวนี้ สงสัยหม้องนี้เป็นขั้นทาง อยู่ฝั่งแก่งน้ำตอนบ้านผมตัวนี้โอ้ถมหลายตัวนี้ไหม คนน่ะกำลังมาเจ้า โคมาซื้อสิคนเกียรเด้อโคมาซื้อจวดจาดจวดจาดโอ้ย เป็นตาไน โอ้หมองนี่เป็นทางตัวนี้ไหมเอาแกงฟังบ้านผมนี่บ่ใหญ่ปานใดตัวนี้ แกงฟังบ้านผมหมด รถแรงๆโอ้ฉันได้หยุดอยู่เอา ไปแล้วคือเกียรนิ่มเกียรสวยใช่ปะ จวดจาดจวดจาดโอ้นิ่ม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  ไปแล้วไปแล้วอาลาดอาลาด655เจ้าโคมาสึโอ้คือสิกินน้ำมันสงสัยแมคโครก็กินน้ำมันเด้ รถยังสิบ่กินน้ำมันแม่นบ่ครับเอา บ่กินกระสูพุ่นน่ะโอ้ ดินเหนียวเฮ็ดทางดี เปิดเฮ็ดทางดีบริเวณนี้แก่งน้ำตอน ฟังนี่ฟังมันสะอาดพุ่นน่ะถมหลายตัวนี้โอ้ ผมไปหาศาลปกครองถมไปหลายพุ่นน่ะ ทางนัดว่าถมหลายบริเวณนี้อาจจะเป็นสนามกีฬากลางต่อไปในจังหวัดขอนแก่นนะครับเนาะ แก่งน้ำตอน เอา เอามือสุดท้ายที่แมคโครที่ได้เศร้าได้ไหม แมคโครก็ได้หยุด พักผ่อน หยุดพักผ่อนบริเวณนี้ อยู่บ้านสวเสมนี่เด้อฟังมันสะอาด ฟังมันสะอาดโอ้ทางบดอัดเข้ามาทางในอยู่ด้วยคิวดินมันไหล ซัวไปขุดไปเลาะฟังนี่ว่าบ่มีหม่องทิ่มดินครับท่านผู้ชมเอา บริเวณนี้ ฟังเขาเอิ้น โน่นบักสายโน่นเถาหู โน่น กามโน่นหยังลงมาทางปี อันนั้นก็เป็นศาลปกครอง ศาลปกครองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับนี่บริเวณนี้ มาไล่มานี่ใส่ถมมานี่โอ้หม่องจัดงานหลายแต่สมัยนายกจรุนเราออกแบบไป รวมกันกับ องค์ชนหลายหน่วยงาน โอ้บัก36ขุดดินเอาแต่ดินแบบนี้ไปเฮ็ดทาง มันก็แน่น อ๋อ ทีมงานเพิ่นว่าอยากมาเฮ็ดนำบักสามหยังก่อ บักแมคโคร50แรงโอ้50แรงเป็นไงวะ โอ้ ไปที่เที่ยงรถผมบ่น้อบัดนี้ อ๋อจวดจาดจวดจาด มาแล้วมาแล้วโอ้เที่ยงรถสวเสียม เจ้าแท็กเตอร์ อ๋อ สุดท้าย เกือบไปแล้ว ปวด โอ้เครื่องรถไถ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ เกียร์ได้เนาะบัด โอ้ไปไกลอยู่อ๋อโอ้เชียงสวเตรียมเด้อ กำลังสิถ่าย YouTube อย่าฟ้าวว่ารถออกเอา แล่นไปทาง จวดจาดจวดจาดมือสุดท้าย เจ้าแท็กเตอร์ เอามันเศร้าแล้วบ่ จะส่งเคาะเมื่อเติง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  เอาผู้ใดสนใจการงานมาเด้อครับเด้อมาหอบเอาเงิน โอ้ยรุ่นนี้รุ่นประสัง ประสังแข็งแรงตอนนี้รุ่น ได้เงินดี รุ่นนี้ให้เนี่ยต้องอนุรักษ์ไว้เด้นี่ปวดอึ๊บ ปวด ปวด แรงแรง แรงดีไม่มีตกปวดไปแล้วปลาแล้วอึ๊บอึ๊บโอ้ มาเพชรบูรณ์เอาข้างง่าย ง่ายโอ้มาแล้วมาแล้วคันนี้ก็มาแล้วเอา แล้วเที่ยงทางเพิ่นเตรียมเก็บรถเก็บล่าได้เลยมันเศร้าแล้ว พอหยุดสงกรานต์ ผมก็หยุดด้วยกันละลูกน้องก็ เตรียมการหยุดด้วยกันไปแล้วอาดอาดอาดเอา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อผมแมคโครเริ่มมี ย่างเข้าบ้านแล้วว่ะตรวจการตรวจการ กินน้อยเพราะว่ามันน้ำหนักหลายเด้36 36ย่างกลับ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 มาแล้วพุ่นน่ะตีคู่เอา เราสิมาเป็นนากระดานได้เด้350แรง เจ้าโคเมอร์สึ รถแล้วป้ารถปิกอัพเขานั้นเราขึ้นได้ไปแต่เมื่อวานนี่เอา โอ้ จวดจัดจวดจัด ปีหน้าคน ไทยเนาะปีนา เพิ่นว่าปีนาสงกรานต์แล้วปีนาคนไทยเพราะมันของฝรั่งเด้ คนไทยเฮาเอิ้นในสงกรานต์แล้วก็ เก็บเครื่องมือเข้าฝั่งแล้วพุ่นน่ะจดจาดจดจาดเอา มาเดินเป็นขบวน ย่างนำก้นกันปานเป็ดครับท่านผู้ชมพุ่นน่ะ ครับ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 ปานเป็ดเอาปานเป็ดน้อยเอา หนีแล้วลังเข้าบ้านอุ้ยเพิ่นลังเข้าบ้าน ครับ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 พะนะว่า ไปอาลาดแล้วโอ้ เกือบมาบ่ทันตัวนี่เอาว่าไปแล้ว งานน้ำคนปั่นเป็ดน้อย หยุดแล้วหยุดแล้ว เพิ่บเพิ่บ มา ไปแล้ว มันเป็ดนี่คือว่าปิ๊บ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  ไปอาลาด โอ้มันคือโห่แต่ว่า แมคโครคือโห่แต่ว่า350แรง เอา งานน้ำคนกันปั่นเป็ดน้อย ก่อน เป็นไดบัด ปวด โอ้ตีเพิ่นสิหลุดติ มันเฮ็ดหยังเฮ็ดท่าสแน็คเด้ ถ่ายใหญ่เด้นี่มาเฮ็ดซอยเจ้คือกันผมมันถ่ายตะกี้ถ่ายใหญ่อยู่นี่ถ่ายน้อยแล้ว เพราะ เฮ็ดหลายกับวุ่นวายเฮ็ดแต่เครื่องจักรเจ้าของ เฮ็ดหลายกับปั่นพูดบ่ลงตัวก็ยากเลยครับ โอเคเอาปั่นคิวกันยังเฮ็ดได้ครับถ้าแล่นเป็นเที่ยวนี่ เราแก้ไปบ่ไหวเอาผมสิเฝ้าไปหาลูกน้องได้ลูกน้องเห็นเขาเจ้าย่างนำก้นกัน พอดีอยากเลิกคือกันได้ลูกน้องฟังทางนี้จดจัดจดจัดเอา เก็บบดอัดคันทาง อย่างสวยงาม โอ้ ไปทางผมที่ออกไปได้บ่ละโอ้ไปบ่ได้ไปบ่ได้ต้องไปทางเก่า คือหูแท้เครื่องจักรผู้ใดสอนมันวะ กลับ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  ไปแล้ว อาลาดอาลาดอาลาด ยางเมียบ้าน เอาโอ้บักรุ่นใหญ่นี่ รุ่นใหญ่รุ่นยักษ์ ไปแล้ว เอาท่านผู้ชมเอ้ย FC เอาสุขุสุขคนสุขภาพแข็งแรงลำลำรวยๆอันนี้งานแข่งน้ำต้อนงานมหากาพย์อยู่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับใครสนใจการงานมาได้จ่ายเงินทุกวัน หรือมาค่ายนี้ก็จ่าย15วัน ไปจ้างเป็น ชั่วโมงนะครับชั่วโมงละ270มีโอด้วยนะ มีโอด้วยก็ได้เงินเนาะ ไปแล้วไปแล้วงานน้องกลกันปั่นเป็ดหน่อย กับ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  บริเวณไปแล้วอาลาด เอาปีหน้าจังสี มีปล่อยแต่คลิป คุ้มงานคุ้มการไปตัว คลิปมิโคก็บ่ได้ถ่ายเก็บไว้ก็ดี หมดจะนี้บ่นะ เพราะว่าเสียมา ตอนที่เก็บงานพอดี เฮ้อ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  ไปแล้วไปแล้ว โชคดีลำลำรวยๆเด้อสนใจการงานมากบ้านหมองบริเวณนี้ผมหมด อันนี้ขั้นทางนี่ บริเวณขั้นทาง เนี่ยอ้อมไปนี่ โอ้อ้อมไปหลายบ้านนี้บริเวณแกง ก็สิน้อยลงหลายเติบเลยนี่แต่ว่าทางว่าเก็บน้ำได้หลายนะครับ เก็บน้ำได้หลายแต่ว่าผมว่ามันก็สิน้อยลงหลายเติบอยู่ พอมันชิวดินหลายชิวดิน20 ล้านชิวแต่ว่าชิวดินที่จ้างกันอยู่ประมาณ เท่าไหร่14 ล้านชิวสิ ท่านจำว่าผิดในแบบ ถ้าเกินเพิ่นก็ต้องย่อ พอดินมีโน่นมีต่ำสำรวจแต่กี่น้ำมัน เต็มบริเวณแกงน้ำตอนเฮาหมดเด้ แต่กี่น้ำมันหลายแล้วนี่มันก็ สูบน้ำบกมันก็ หาชิวดินจริง สร้างก็ จังทำผู้รับเหมาก็ ขาดทุนเมียบแฉ เอา FC เฮาสุขภาพแข็งแรงลำลำรวยๆสุผู้สุคน ก็ติดปิดคลิปนี้จนตัว เมื่อมองที่ท้ายแล้วล่ะอันนี้ท้ายไว้เป็นหลักฐาน อนาคตต่อไปเฮาก็สิมาเฮ็ดงาน อยู่บ้านเฮาก็ดี เฮ็ดแพมาล่องเลาะนี่ก็ดี ไหลรั่วไหลลวงไหลรั่วไหลลวงศาลปกครองมาทั้งหมดโอ้ย บ้านนี้มองปลูกหญ้ามาหลายแท้งอกล้วยคนสนุกกินตลอดนี่ไหม มองถมหลายถึงว่าสร้างนัดละว่าหลายมองถมดิน มองนี้มันก็ขุดขึ้นไกลๆมันก็ ข้าวเดียวเนาะ ขุดขึ้นขุดขึ้นทั้งนั้นก็แม่น ทั้งนั้นก็ถมไปเอ้า ผู้มันอ้อมไป อ้อมไปอ้อมไปไป ออกบ้านสามหลัง ออกบ้านผมออกบ้านสามหลัง ออกไปฟังพุ่นออกไปฟัง พุ่นนะ ห้องที่รุ่นเฮาพุ่นนะ จวดจาดจวดจาดเอา ทั้งนั้นก็เลี้ยงคุ้ยผมก็ถมอยู่แจพุ่นลูกน้องก็เฮ็ดงานอยู่ เอาดีดีดีลูกน้องขยันต้องไปแจก ยกโป้ให้ ยกโป้ให้2 นิ้ววะ เอาก็สิปิดคลิปซ้ำนี้เด้อท่านผู้ชมไว้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ สวัสดีครับผมสุขภาพแข็งแรงลำลำรวยๆ นี่ปี 68สงกรานต์คนไทยเนาะ เอาสวัสดีครับผมสุขภาพแข็งแรงลำลำรวยๆสุขูสุคนเด้อ FC เฮาสุขูสุคน